สวัสดีครับคุณผู้ชมใครหา GD110 อยู่คันนี้ห้ามพลาดนะครับผมจัดมาให้แล้วนะครับผมหายากมากๆ หายากสุดๆเลยนะฮะรถบ้านมือเดียว book service อะไรครบกุญแจแท้ครบ 2 ดอก ใครอยากขายรถกับเราแล้วได้ราคาสูงที่สุดนะครับผมอย่าเพิ่งขายใครถ้ายังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike นะครับผมรับรองคุณไม่ผิดหวังแน่นอน สแกน QR code มาได้เลยหรือ add ไลน์ @Wolfper ตรงนี้ได้เลยนะครับใส่ at sign นำหน้า A กลมๆ แล้วตามด้วย Wolfper ตัวพิมพ์เล็กทุกตัวนะครับผมแค่นั้นเลย ดูคำบรรยายใต้คลิปก็ได้นะ จะมีลิงก์ให้สำหรับ add ไลน์ได้เลยนะครับ สะดวกสบายเลย ไปดู GD 110 คันนี้กันดีกว่า Ready go
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation.
โอ้โหคุณผู้ชม GD 110เนี่ยเป็นอะไรที่หาดีๆ ยากมากๆนะครับผม คันนี้ได้มาแล้วนะฮะ ถามว่าคันนี้เนี่ยได้มาเนี่ยก็มีเรื่องที่ต้อง service นะครับ เพราะว่าเป็นรถสายจอดรถบ้านมือเดียวนะครับ ซื้อกับเจ้าของโดยตรง ขยายมุมกล้องเล็กน้อย ให้ดูทั้งคันดูตอนนี้รู้สึกว่าสวยเลยใช่ไหมล่ะฮะ ความสะท้อนแสงแวววาววุบวิบวับวุบนะฮะ มีครบทุกจุดนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผม service ไปให้นะครับคันนี้นะฮะอันดับแรกเลยนะครับ รถพี่แกจอดครับ รถสายจอดเลยครับ จอดจนกระทั่งพวกลูกยางเนี่ยนะฮะมันกรอบนะครับ ผมไล่เปลี่ยนพวกลูกยางท่อน้ำมันนะฮะให้เรียบร้อยนะครับผมนะตอนนี้สภาพดีเลยนะครับแล้วก็ ถังน้ำมันสีเริ่มด้านนะครับ ตรงนี้ผมเคลือบให้ใหม่นะครับทำให้ใหม่เลยนะครับผมนะมันก็จะเงาขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับผมนี่ส่วนตรงนี้เฉยๆนะครับ ไม่มีอะไรสวยงามแรกท้ายนะครับ รถบ้านย้ำว่ารถบ้านมือเดียวนะครับผมย้ำว่ารถบ้านมือเดียว คันนี้นะฮะถือว่าสภาพเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับผม GD 110เนี่ยมันขี่สนุกนะ แล้วท่านั่งอ่ะมันสบายมากๆ แรกๆอ่ะผมเห็นคันนี้แล้วผมร้องยี้เลยนะ ผมบอกโอ้โหรถเหมือนรถส่งแก๊สขนาดผมเป็นสายสูนะคุณผู้ชมขี่แวนแวนขี่เบิร์กแมนขี่J Crossover อะไรพวกนี้นะฮะ มาเจอ Suzuki ตัวนี้นี่ตอนแรกเลยบอกรถส่งแก๊สจะชัดแต่ดูไปดูมาสวยครับคุณผู้ชม ดูไปคือซูซูกิเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องดูนานๆแล้วจะสวยนะ ใครรู้สึกยังไงคอมเมนต์กันได้นะฮะ อย่างกาดิอุสใครติดตามมาตั้งแต่กาดิอุสเนี่ยผมจะบอกเลยในกาดิอุสเนี่ยว่า รูปร่างมันจักรวาลมากเลยนะ มันอวกาศมาก แต่ว่าดูไปดูมาเฮ้ยสวยว่ะ เออ สวยจริงนะครับผม คันนี้เช่นเดียวกันเข้าไป custom กันแบบหลากหลายมากนะ บางคนก็เปลี่ยนทรงถังซะหน่อยนะครับ ให้ทรงถังดูดุดันขึ้น บางคนก็ตัดตูดมดหรือบางคนใช้เดิมๆนะครับ แล้วใส่กล่องใส่ปี๊บ เฮ้ยมันสวยขึ้นมาได้ แต่ความดีงามของรุ่นนี้ที่คนหากันเนี่ยหนึ่งคือเรื่องราคาใช่ไหมล่ะ ราคาเนี่ยมันไม่แพงนะครับ มือสองนะ มือหนึ่งก็ไม่แพง มือสองก็ไม่แพง แต่มือหนึ่งตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ หาไม่มีแล้ว หายากมากๆนะครับผม ความดีงามที่ 2 คือมันขี่ดีครับคุณผู้ชม ตัวเนี้ยตอนที่ซูซูกิออกมาใหม่ ๆ เลย เขาโฆษณาเลยว่าช่วงล่างเขานะฮะวางแบบมาจากรถใหญ่นะครับผมวางให้มันแบบว่าขับขี่ได้นุ่มนวลนะฮะแล้วผมไปลองขับขี่แล้วมันก็นุ่มนวลจริงๆครับคุณผู้ชมนะแล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยที่ทำให้มันรู้สึกขี่ดีเนี่ยนะฮะคือช่วงแฮนด์ครับคุณผู้ชมสังเกตไหมแฮนด์เนี่ยมันจะไม่เป็น handlebar เหมือนรถทั่วๆไปนะครับหรือมันจะไม่เป็นแฮนด์แบบว่า โน้มมาแบบเยอะๆนะครับแต่มันยกสูงขึ้นมาแล้วโน้มออกมาด้านข้างทำให้สรีระตอนคุณขี่เนี่ยคุณจับไปปุ๊บคุณจะรู้สึกว่าแฮนด์ตัวนี้ไม่อยู่ไกลเกินเอื้อม แล้วก็ไม่ได้อยู่ใกล้จนชิดน่ารำคาญ เวลาเลี้ยวเลี้ยวง่ายนะครับผมเวลาคุมคุมง่ายนะครับ อันนี้คือความดีงามของเขาเลยนะครับผมมีกระจกนะครับที่ใส่ของคาวาซากิดูแน่นหนาดีนะครับเพราะกระจกเดิมเนี่ยค่อนข้างก็แก๊กนิดนึงอันนี้ของคาวาแน่นแฮะดูดิ ไม่สั่นเลยครับ ผมไปลองขี่มาแล้วนะ โอ้โห ไม่มีสั่นเลยครับ นุ่มๆเลย ถามว่าคันนี้วิ่งเท่าไหร่นะครับ วิ่งมา10,000โลนะครับผม 11,000 กิโล กุญแจแท้มี 2 ดอก เล่มชื่อคนเดียวนะครับ แล้วก็ซื้อกับพี่คนนี้เลยนะครับ แล้วก็ book service มีนะครับ คู่มือมีครบหมด แต่ว่าพี่แกเนี่ย service ข้างนอกนะครับผม แก service อย่างดีนะครับแต่หลังๆเนี่ยสายจอดนะครับ แกไม่ได้ใช้ไปไหนเลยนะฮะ ก็เลยตัดสินใจว่าจอดไปก็เท่านั้นนะครับผม ขายให้เราดีกว่า คุณดูคีบกลางเนี่ยฮะ คุณดูพวกแบบนี้เนี่ยฮะ แคร้งเครื่องสวยใส ถามว่ามันเป็นรถใช้งานมือสองเนี่ยมันมีรอยไหมมีบ้างครับ มีบ้างประปรายแบบพวกแบบเนี่ยถลอกนิดๆหน่อยๆแล้วเอกลักษณ์เลยนะครับผมทั้งแวนแวนทั้ง GD นะครับเป็นเหมือนกันหมดเลยนะฮะประเก็นยางไอคีบยางเนี่ยมันจะชอบปลิ้น ถ้าใครติดตามผมพวกแวนแวนพวกซูซูกิไปดูได้ ออกมือหนึ่งไปดูที่โชว์รูมมือหนึ่งจะมีรอยปลิ้นแบบนี้นะครับผมนะเป็นทุกคันจริงๆนะฮะเป็นน้อยเป็นมากแค่นั้นเองเลยนะครับ จะเป็นน้อยจะเป็นมากแต่เป็นนะครับผมอ่ะนี่ฮะ rack ท้ายนี่ก็พระเอกเหมือนกัน หลายๆคนนะครับ ก็เอาไว้บรรทุกหนักไว้บรรทุกของบางคนก็เอาไปติดกล่องติดปี๊บนะครับแต่ถามว่ามันแข็งแรงไหมนะมันแข็งแรงเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็นี่สังเกตเห็นไหมครับ มันมีขาตั้งคู่มาให้ คุณขี่ออกทริปขี่เที่ยวคุณดูดิ คุณจะไป service ที่ไหนก็ได้อะล้อลอยแบบนี้ได้เลยอะครับ แล้วอ่ะมีพักเท้าคนซ้อนสบายๆแล้วที่สำคัญมาดูฝั่งนี้ครับ มันให้สตาร์ทเท้ามาด้วยครับคุณผู้ชมโหแล้วก้านอย่างยาวนะ คือสมมุติแบตไปอ่อนหรือแบตไปวูบที่ไหนนะ คุณสตาร์ทเท้าเนี่ยสบายเลยนะคุณผู้ชมนะ ไม่จำเป็นเลยไม่ง้อแบตเลยนะครับ แต่ถามว่าทุกปีเราควรเปลี่ยนแบตไหมปี 2 ปีเนี่ยเราควรเปลี่ยนแบตเตอรี่มันสักทีหนึ่งนะครับ เพื่อถนอมการใช้งาน รถที่ร้านจบไวมากๆ บางที 10-20 นาทีเนี่ยไปแล้วนะครับผมทำยังไงให้ทันท่วงที และคันนี้ผมเชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่จะจบไวมากๆ เผลอๆคนไม่ดูคลิปให้ผมให้จบด้วยซ้ำนะฮะ อันนี้น่าน้อยใจนิดนึงนะครับ ก็อยากให้ดูคลิปนะครับ หรือซื้อแล้วก็กลับมาดูคลิปกันบ้างนะครับ อย่าให้ผมพูดคนเดียวนะมันเหงานะครับผม โอเคครับ ไปดูกันดีกว่าว่า add ไลน์อะไรยังไงกันนะครับผม
ก็พอเข้า YouTube มาใช่ไหมครับ คุณกดคำว่า Wolfper Bike นะฮะ เสร็จปุ๊บมันจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ เป็นช่องของผมนะฮะ จะเป็นตรงนี้นะครับ ก็สามารถกดติดตามได้เลยนะครับผมเนี่ยฮะ กดติดตามแล้วปุ๊บ มันจะมีกระดิ่งเรือนขึ้นมาเนี่ย คุณคลิกกระดิ่งปุ๊บ แล้วเขียนว่าทั้งหมดนะครับผม แบบนี้นะฮะ เวลารถเข้ามาใหม่ๆ มันจะได้ไปแจ้งเตือนนะครับ จะได้ทันท่วงทีนะครับ ส่วนเรื่องการ add ไลน์นะครับผม การ add ไลน์เนี่ย สมมุติคุณดูรายการผมนะฮะ แล้วในรายการเนี่ยต้นรายการมันจะมี QR code ตรงนี้นะครับ ก็สามารถสแกน QR code ก็ได้ หรือจะ add ไลน์ @Wolfper ก็ได้ หรือดูคลิปอยู่นะครับ สมมุติดูคลิปอยู่นะฮะ ระหว่างคลิปเนี่ย คุณสามารถกดคำบรรยายใต้คลิปนะครับ แบบนี้อ่ะสมมติเป็นงี้ก่อน นะครับ กดคำบรรยายใต้คลิปตรงรูปสามเหลี่ยมตรงนี้นะฮะ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ฮะ add ไลน์ได้ในคลิกเดียว เห็นลิงก์นี้ไหมครับ ก็จะสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับ สะดวกสบายมากตัวทีนะฮะ อ่ะกดเปิดไลน์นะครับ พอกดเปิดไลน์ปุ๊บมันจะขึ้นแบบนี้ก็กดเพิ่มเพื่อนได้นะครับ กดเพิ่มเพื่อนได้เลยนะฮะ แล้วก็ถ้ารถที่ยังอยู่มันก็จะมาโพสต์ขึ้นตรงนี้ แต่ส่วนใหญ่ก็จะปิดไปหมดนะฮะ ก็สามารถทักแชทนะครับ โทรอะไรตรงนี้ได้เลยนะครับ อยากขายรถก็ทักเข้ามาในนี้ได้นะ
มาต่อกันครับผมหลังจาก add ไลน์แล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง และกดติดตามไว้ด้วยนะครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ก็ดีนะฮะใครหารถอยู่มันจะได้ไปแจ้งเตือนบนมือถือหรือบนทีวีของคุณว่ารถ Wolfper Bike มาแล้วนะครับผมใครที่หารถเอาไว้ใช้งานแล้วไม่อยากไปดูเอง หรือว่าไม่อยากเสี่ยงดวง ไม่อยากขี่ไปซ่อมไปนะครับ สบายใจหายห่วงเลือกใช้บริการของ Wolfper Bike ได้เลยนะครับเราเลือกรถมาแต่ละคันเราตรวจเช็คให้เรียบร้อย มีทีมงานตรวจสอบให้เรียบร้อยอะไรเสื่อมเราเปลี่ยนให้หมดแบตเตอรี่ถ้าเสื่อมเราเปลี่ยนให้อะไรพวกนี้นะครับเรา service ให้หมดสายพานโซ่สเตอร์นะครับเราดูแลให้หมดเอาไว้เอาว่าเอาไปเนี่ยพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะครับคันนี้เครื่องดีมากข้อดีของคันนี้เลยนะครับคือเครื่องดีเครื่องสดมากๆนะครับสดขนาดไหนสดขนาดที่ว่า จอดไว้เป็นอาทิตย์นะครับมาสตาร์ทเนี่ยชึ่งสองชึ่งติดเรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นคาร์บูเรเตอร์นะฮะอาจจะมีบอกอาจจะมีถังน้ำมันสำรองอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่นะฮะถ้าเกิดถังน้ำมันหมดแล้วก็สามารถบิดตรงนี้ได้ตัวนี้นะครับผมก็ระบบสตาร์ทเป็นสตาร์ทมือนะครับมีสวิตช์ off run มาให้เราด้วยนะดูนะฮะปุ๊บทีเดียวติดเลยนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้โช้คนะครับเพราะว่าอันนี้ต้องบอกก่อนเมื่อกี้ผมไปขี่ warm มาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่เดี๋ยวจับท่อไอเสียให้ดูนะครับว่าท่อเย็นๆนะครับ อันนี้คือรถเย็นๆแล้วนะครับขี่ไปเมื่อตอนช่วงเช้านี่บ่าย 3แล้วนะฮะ ทีเดียวก็ยังติดครับไม่ต้องกดโช้คเลยเห็นไหมฮะไม่ต้องบิดคันเร่งช่วยด้วยนะครับเครื่องมันสดจริงๆนะครับคุณผู้ชมมาดูควันขาวกัน ไม่มีควันขาวเลยนะครับผมแน่นๆตับๆเลยนะฮะระบบไฟไฟสูงไฟต่ำติดครบหมดนะครับ ไฟเลี้ยวนะฮะติดครบนะครับผม ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ นี่นะครับไฟท้ายนะครับไฟเบรก นี่มีไฟหน้านะครับผมหลอดไฟหน้าเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้นะครับหลายคนอาจจะยังไม่ทันสังเกตนะฮะผมก็มองมุมนี้เห็นไหมมันนึกว่าเป็นไฟดวงเดียวกันดูดีๆครับนี่ฮะไฟหน้าขาดนะครับไฟสูงติดนะแค่ขาดเฉยๆนะครับไฟสูงติดไฟต่ำขาดเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับผมอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราตรวจเช็ค 20 จุดนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ service กันให้นะฮะโอเคนะครับผมมีสวิตช์ off run มาให้ด้วยแล้วก็เกียร์ครับขออนุญาตนะฮะมันต้องกำคลัตช์แล้วก็ตบไปด้วยนะครับแล้วก็ปล่อยอาจจะดับได้นะครับเพราะมันมีคลัตช์นะแล้วผมไม่มีมืออีกข้างไปบิดคันเร่งอ่ะลองปล่อยดูปึ๊บเฮ้ยไม่ดับนะคุณผู้ชมบิด นี่ นี่ นี่ส่งกำลังได้นะครับบิดมา บิดมาบิดมานะครับระบบไฟสมบูรณ์นะครับผมเครื่องยนต์สมบูรณ์ไม่มีควันขาวนะครับบิดเป็นมานะครับผมเอาเดี๋ยวเป็นว่าเดี๋ยวดับเครื่องกันนิดนึงนะฮะมาคุยกันเรื่องอัตราบริโภคน้ำมันกันดีกว่านะครับตัวนี้เนี่ย GD 110 ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า110 cc นะครับผมมันสามารถใช้น้ำมัน 91 95 และโซฮอล์91 95 ผมไม่แนะนำให้เติม E20 ไม่แนะนำให้เติม E85 E85 นี่ตัดทิ้งไปได้เลยนะครับ E20 ยังมีคนไปจูนไปอะไรยังขี่กันได้นะครับแต่ E85 เนี่ยฤทธิ์การกัดกร่อนมันค่อนข้างสูงนะครับลูกยางถ้าไม่ได้รองรับมามันจะกรอบแต่ทางที่ดีนะครับทั้งประสิทธิภาพนะฮะทั้งการถนอมเครื่องยนต์ด้วยเนี่ยนะครับผมแนะนำเป็น 95 กับ 91 โซฮอล์นะครับหรือ 95 91 เพียวๆนะครับผมแต่โซฮอล์เนี่ยกำลังดีที่สุดแล้วนะครับผมนะอัตราบริโภคตัวนี้น่าตกใจนะครับผมเพราะว่าหลายๆท่านในกลุ่มเนี่ยทำได้ถึง 40 โลลิตร 50 โลลิตรเลยทั้งที่มันเป็นรถคาบูนะเรียกได้ว่ามันประหยัดน้ำมันมากแต่ใครที่จะเอาไปซิ่งแบบว่ามุด120 30 ตัดทิ้งได้เลย GD 110 ไม่ใช่รถประเภทนั้นเน้นขี่หล่อกินลมชมวิวชิมกาแฟนะครับผมไม่เหมาะกับสายซิ่งเด็ดขาดถ้าจะสายซิ่งไป PCX ไปอะไรที่มันแรงกว่านี้เร็วกว่านี้นะครับผมรถสไตล์ไฟกลมเนี่ยเหมาะกับว่าให้คนชมนานๆให้คนดูนานๆหล่อนานๆเนียบนานๆและดูมีเสน่ห์นะครับมาดูแผงคอครับเดิมเลยครับผมสต็อปเปอร์ไม่มีเชื่อมไม่มีอะไรมานะครับใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะฮะเห็นไหมครับนี่สวยๆงามๆเลยนะครับแผงคอล็อกคอได้ปกตินะครับนี่ฮะปุ๊บ นี่เห็นไหมฮะ สังเกตว่าผมใช้มือแล้วเฮ้ยผมขยับแฮนด์ได้ไงผมใช้เอวครับเพราะว่าเอวผมดีนะฮะ ว่ากันไปนู่นนะโอเคเรียบร้อยนี่ล็อกคอได้ test ให้ดูกันจัดๆกันไปเลยนะครับสวิตช์ off run ก็ใช้งานได้สตาร์ทให้ดูกันอีกทีเป็นขวัญตาลนะครับนี่ฮะทีเดียวติดครับผมดับเครื่องด้วยนี่ก็ได้ปั๊บปั๊บเรียบร้อยเซตกลับมาคุยกันที่ราคากันดีกว่านะครับผมตัวนี้ราคาอะไรยังไงเท่าไหร่กันนะครับGD 110 นะครับผมต้องบอกได้เลยว่าตอนนี้หามือ2ยากมากๆแล้วราคาเนี่ยไม่แทบไม่มีให้อ้างอิงเลยบางคนก็ดันไปถึงเกือบ 30,000 นะครับผมว่ามันแพงไปนะฮะแล้วก็กว่าจะหาคันนี้มาได้ service ไปด้วยอะไรไปด้วยนะครับตัวนี้ผมขออนุญาตขายราคาแค่เพียง 23,900 บาทเท่านั้นพอ คุณฟังให้ดีนะฮะ 23,900 เนี่ย เรารวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงด้วยนะฮะ สมุทรปราการสมุทรสาครปทุมธานีอยุธยาส่งฟรีทั้งนั้นนะครับ ฟังไม่ผิดนะส่งฟรีทั้งนั้นนะครับผมกรุงเทพปริมณฑลอันนี้ข้อแรก แล้วก็ต่างจังหวัดที่อยู่ใกล้เคียงนะฮะต่างจังหวัดที่อยู่ไกลออกไป เราก็มีค่าส่งนิดเดียวเท่านั้นนะครับ เราส่งให้ได้ มีค่าส่งนิดเดียวเท่านั้น <coughs> นะครับผมอย่างเช่นโคราชชลบุรีเนี่ยผมคิดค่าส่งอยู่แค่ 500 บาทเท่านั้นเองนะครับผม เรียกได้ว่าค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยแน่นอนการันตีเลย สุไหงโกลกก็ส่งได้นะครับเหนือใต้ออกตกส่งได้ทั้งนั้นนะครับผมเชียงใหม่ภูเก็ตเชียงรายอะไรส่งได้หมดนะครับอันนี้คือเรื่องการจัดส่งข้อแรกนะครับข้อที่ 2 ตัวเช็คสกรีน 20 จุด ระบบไฟ ระบบเบรกระบบขับเคลื่อนนะครับผม ตัวนี้ตรวจเช็คให้เรียบร้อยถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับตั้งโซ่หยอดโซ่ให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนหลอดไฟข้างหน้าให้ใหม่นะครับผม service ให้เรียบร้อยเลยนะครับแบตเตอรี่เช็คให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมอันนี้คือตรวจเช็ค 20 จุด และถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะครับบริการที่ 2 ส่วนบริการที่ 3 เรารับประกันเครื่องยนต์ต่างหากจากทาง Wolfper Bike นะครับ30 วันหรือ 1 เดือนนะครับผมไม่จำกัดระยะทางจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงการรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามา service ได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับผม เรียกได้ว่าซื้อแล้วต้องสบายใจหายห่วงได้แน่นอนนะครับผมเครื่องยนต์มีปัญหายกมาเลยนะครับเดี๋ยวผมดูแลให้ทุกกระเบียดนิ้วฟรีทุกรายการไม่เสียแม้แต่สตังค์แดงเดียวนะครับผม กับ GD 110 คันนี้นะครับใครหาอยู่จองก่อนได้ก่อนเท่านั้นนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทรศัพท์ผมจะเร็วที่สุด 064 6363 635 064 6363 635 นะครับผมจองก่อนได้ก่อนช้าอดแน่นอนนะครับคันนี้นะ มีคันเดียวและหายากมากๆด้วยนะครับผมส่วน ID Line ผม @wooper ใครจะขายรถนะครับอย่าเพิ่งขายใครถ้ายังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike นะครับรับรองให้สูงที่สุดรับรถถึงหน้าบ้านท่านบริการถึงหัวกระไดบ้านคุณเลยนะครับโอเคครับผมวันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนติดตามเอาไว้ได้ 3 ช่องทางด้านล่างเลยทั้งเบอร์ทั้ง ID Line และด้านขวาล่าง Facebook Fanpage ครับผม Facebook Fanpage ผมชื่อ Wolfper Bike เลยเข้า Facebook พิมพ์ Wolfper Bike เจอเลยครับคุณผู้ชมครับง่ายๆแค่นี้เลยผมจะลงรูปตัวอย่างให้ดูก่อนว่ารถคันไหนกำลังจะเข้ามาบ้างถูกตาต้องใจทักไลน์มาขอดูรูปได้เลยนะครับผมนะโอเคนะครับวันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนกับ GD 110 ครับผมสวัสดีครับ